เอาลงมาช้าๆลงมาอีก
ลงมาอีก
ขึ้นไปอีก
ก็อยู่หน้าฟอนต์เนี่ยแต่ไฟเนี่ย
อืม มา
นะ
โอเค
แต่ยังไม่ได้กลับมาได้ฟอนต์
ไม่น่า
หน้าตาดี
บ้านที่เกิดมีกันเดี๋ยวไป เสร็จแล้ว
แต่ว่าที่แจกนะ
สองเยอะเลยแหละ ที่หนึ่ง
ทุกครับ
โซ่ไม่เคยช่วยอะไรเลย ไปเลย
ไปไหนฮะ
ไหนก็ไป
ตัด
มันมันกี่เส้นอะครับ
แค่สามเส้นฝาเท่านั้นพี่
แล้วมันติดมันติดกี่เส้น
นะครับ
สองเส้นล่างเลย อ๋อยังไม่ติดใช่ไหมเนี่ยไฟ เพราะว่าไอ้สีทองเนี่ยมันจะท้อนแสงไฟดีนะถ้าเราปรับไฟมานะ
นี่ก็เป็นต้นคริสต์มาส ที่โรงแรมนะครับ
ถ้าเราปรับไฟตรงนู้นมา
ก็จะสวยมากจะใช้แบบดอกบัว
เนี่ยตรงเนี้ย
หันเข้ามาใช่ไหม
ให้ลองดูได้เลยนะครับว่าสวยขนาดไหน
เออหันหันเข้ามาใส่ต้นไม้เนี่ย
ใครอยากจะมาใครอยากจะ
เพราะตอนนี้มันมัน
ชมก็เข้ามาดูได้
มันสว่างข้างเดียว ถ้าเราปรับไฟนู่นมาเข้าตรงนี้ เข้ามาเข้ามาข้างหนึ่ง